หากินไผกินมันมันหลายบ่มีคนซื้อดอก
หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ขายบ่ได้
สวัสดีเด้อพี่น้อง ซ่องแม่สายป่านบ่แม่นเด้อพี่น้องอันนี้ซ่อง
สองแม่ย่า
แม่ย่าสายป่านเนาะเพิ่นบ่อยู่เลยเปิด คลิปให้เพิ่น
ไปใส่
ได้ไปทางใดเนาะเพิ่นสิแกงหน่อไม้
บอกทำไมไว้
หน่อไม้แล้วแกงสูตรบ้านเฮาเนาะ แล้ว กินสูตร ลูกสะลูกลูกไผ่เบิ่ง
ใจแกงอีหลีบ่
สูตร ปลาแดกนัวอย่างเดียวนะพี่น้องบ่ค่อยได้เน้นผงชูรส
สูตรข้อยเน้นแต่ปลาแดกเด้อ
อืมบ้านเขาเจ้าบ่ค่อยเน้นเครื่องเทศเด้เน้นแต่ปลาแดก กินเครื่องนัวปลาแดกอย่างเดียว แล้วก็ต้มน้ำเดียวซ้ำนะ เพิ่นมาขมในบ้านเขาเจ้า
สิไปตล
แม่เห็นเห็ดขาวอยู่งานเหมือนนั้นอยู่
มาเอาหยังแม่
มาหลอกมึงขายอยู่
เออมันผักอีตูอยู่ไสล่ะมีบ่ล่ะ
บ่มีบ่ลองแนมเบิ่งติ
ได้หยังกินแลงแม่ แกงปลา สบายดีปลาลุงในลูกเร็ว
สวัสดีปะลุง
เดี๋ยวพ่อจะพาไปคลองถมมื้อนี้ อันนี้ก็ แกงหน่อไม้ก่อนเนาะ ประมาณห้าโมงแล้วตอนนี้พาลูกสาวไปก่อน อาจจะสิกลับมาแกงอะไรก็แม่ ฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย พาสายป่านไปย่างคลองถม แม่ยังบ่มาบ่พอ
มาตัวหาประมาณ
พอเฮ็ดหน่อไม้ เออ
ได้นาง ดีจ้า สวัสดีป้าลุงบ่ล่ะ
เอาลูกอ่ะ เอานี่
อืมโอ้ยจะไปเงือกทางใด ฮะ
อืม
โอ้ยจะไปอันอาบน้ำอยู่แพบ่ล่ะจะไปลอยบ่
เออเนาะ
ไปนั่งเงือก
ลอยแพเนาะ
ถ้ามางามแต่เหลี่ยมมันอยู่
คิดว่ามันสิบ่ได้หลายปานนี้หั้นนะคือจั่ง บ่หลายปานใด
ข่อยว่ามันพอดีกินซำนี้หั่นคันจันเฮามาหลายกว่านี้หั่นเฮาก็ ต้มเพราะซำนี้คือเก่าแม่นบ่ล่ะ สามหน่อ
นอตันตันนี่ก็มันจะสองนอส่วนบานก็ได้หลาย อันนี้ขนาดนอมันโกนมันก็ยังได้หลาย
เอาไว้จักหน่อยต้ม เนาะยามหิวข้าวเนาะ
ต้มหน่อไม้พี่น้อง
อืมข้าวเดียวกันไหน
ได้แหละ แป๊บเดียว
นอใหม่
นี่
มันก็จะยังไง ข้าวเดียวก็
แกงหน่อไม้เซ็ตกบ
ตกก็ทำที่ที่คนมา
กบเขาคั่วเรียบร้อย
มาคุยเรียบร้อยในสี่สิบ
สี่สิบบาทถูกป่ะคะ
อืม
ตัวละสิบบาท
ตัวละสิบบาท
คือมาหมุน
สามตัวเจ็ดสิบห้าบาทมื้อ
กบเลี้ยงซ้ำได้หันนาง
เดี๋ยวไปเบิ่งคือจังหวะ เก้าบาท
ซาว ซาวบาทได้สามตัว
โอ้ ว่าตัวเก้าบาท
โอ้ยจักและย่านบ่อิ่ม เห็น
นี่นี่ก็พอดี
โอ้ยใหญ่ดี แต่ถ้าเบิ่งตอนแกงเด้อพี่น้องข้าวสุกก่อน
แกงหน่อไม้สู่ลูกไผ่กิน
ทุกไผสู้แม่เฒ่ากินบ่แม่นติ เอาสองแม่ครัวปนกันซะ สิเป็นอิหยังเนาะบัดนี้ <laughs> นี่เก็บยานางพี่น้องเอ้ย ห้าวเอาห้าวเอาแล้วเนาะพอเนาะ
ว่าของมืดเนาะ
บ่อยู่พุ่นหันโอ้ยได้ใส่ฮอดบันไดขึ้นเอาได้ยานาง มันบ่เป็น เป็นแต่กงแม่เฒ่าได้ใส่บันไดปีนเอา
พ่อเห็นสูงอันนี้พ่อก็ถึงจะตัดลงนี่มันขึ้นสูงนั่นนี่
อืม
ตัดมันแตกไหม นี่มันขึ้นเสื้อเสื้อบักบวบนี่โอ้เสื้ออันต้นบัก เขียบแม่มึงนี่
เงือเขียบ
เป็นแท่งบักเขียบหนังเป็น
ใช้หมักบวบ
มึงบอกตัวมาเลยคุณ
หมักบวบหน่วยหนึงอยู่นี่เห็นอยู่
บอกตัวมาแล้ว
บ่
ตัวนั้น ใส่ต้นมวยก็ใส่หลายกัน
ใช้หน่วยเดียวก็พอแล้ว
หลายใส่น้อยอ่อนนี่
ใช้หน่วยครึ่งหน่วยก็พอแล้วบ่เห็นสิกินหลายเพราะกระดอกหมักบวบฮะ
แซ่แซ่ด้วย
แล้วแต่มัก
เดี๋ยว
ยองอย่านางพี่น้องเอ้ย ทางคุณหันต่ำเนาะแม่นางเนาะ
ไป
มาทายนะข่อยอาบน้ำก่อน ไปฮ้อน เออไปให้ทายแม่ไป
เอาไหม
ถ่ายอย่างเนี่ยนี่คือว่าถ่ายดีๆลูก ฮะ
พอเอาให้คอย
ใส่รถ
พอมันมา
ต้มซ้ำ
ถ่ายคลิปเบิ้ง
ตกกระเบียลงมัน
สบายดีก่อน
อ้าว
เอาน้ำใส่น้ำใส่เออ
สบายดีป่าลูกวันนี้พ่อพบกับเอือใช้ปันกับปูกับแม่บุญกับพ่อซึ่งกับเอือใช้ปันวันนี้
ปู
มัน
ย่าบ่
โดย
ย่าสิแกงหน่อไม้
มันนี่อีดา มันนี่อีดาขัว ขัวมาใหม่
แกง
แกงหน่อไม้
แกงมาใหม่
ได้
แกงหน่อไม้ อีดาหาหน่อไม้มากิน
เอ้า
หาหน่อไม้
แล้วพาหน่อไม้เองบ่มื้อนี้
โดย
โอ้เก่งเนาะ โอ้ยเบิ่งเครื่อง
ที่เราไปหาหน่อไม้พ่อ
เครื่องแกงหน่อไม้เฮาเอ้ยป้าลุงเอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ
ข้าวเบียร์
แกงหน่อไม้มื้อนี้
หาหน่อไม้เองเนาะเก่งเนาะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แกงหน่อไม้สู่
รู้สึกหูสู่คน
จะอยากให้ไปเอาลูก
ลูกไผ่กิน
ให้ไปเอา
แม่ย่าสิแกง
ผมเอาลงรถได้นี่
ลูกให้เด้อ
หน่อไม้สู่กิน
ผมเบียร์เลยผมมีไทยเลยบวกบวกจังใส่ทีหลังผู้เผาใส่ไว้แล้วบวก
กบกบอบกบ
ใส่กบ
เอาใส่ใส่ขอด
ใส่กบนำเนาะพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่กบมื้อนี้
เอา
เป็นง่วง
เคยอยากใส่
มื้อนี้ไปตลาด
หมักบวก
คลองถมมา
ดูแลจังใส่เลยจังใส่
น้ำ
ซื้อเห็ด
เคยอยากใส่
ซื้ออันนั้นก่อน
แม่จะเสียหายเคยใส่หมักบัวอยู่บ่
ซื้อกบมาใส่แกงหน่อไม้ เออใส่แล้วเด้จะอยากใส่ก็ใส่
เคยอยากใส่เอง
อืม
บ่พาเอาถ่าก่อน
กบนี่ขัวซะก่อน มันจังแข็ง
กบนี่ ขัวให้มันสุก
อืม ขัวมันสุกซะก่อน จังใส่ค่ะใส่เลยมัน
มันแก่ก่อน
มันแล้ว
ทาง ทางบ้านสิเผาเนาะทางบ้าน
อืม
บ่พอบ่กบใหญ่กบใหญ่เขาเผาคือกัน
บ่แม่นกบใหญ่อัน
โอ้
กบน้อยมันหนังมันอ่อนเขาต้องเผา
กบน้อย หนังมันอ่อนสิขัว
แล้วกบใหญ่เขาต้องเผาลงไฟมันตึง
เยอะ เยอะเยอะ
อย่าเฮ็ดเหี้ยเลยลูกอย่านั่ง
กบน้อยก็ต้องเผาไฟ
ใส่เห็ด
แนวนั้นติจะอาบน้ำเด้อ
ใส่เห็ดหยังล่ะเห็ดกระตันนะ
ได้
เห็ดหูหนู
ค่อยๆเอา
เห็ดหูหนู
ค่อยๆเอาลูกนะ
จ้าจ้าจังเอาลง
บ่พาลูก
มันยาคนอันข้าวเบียร์มันแตกก่อน
คนผมแยกที่คนหมอ
ข้าวเบียร์จังบ่ติดก้นหม้อ
ม่วนบ่มาบัดหญ้า
ลูกโดด
มัน
คิดฮอดไผแหน่
ที่หอดเนี่ย
คิดฮอดย่า
อ่อนยา
โอ้คิดฮอดย่าแล้วก็คิดฮอดไผอีกนะ
ไว้ที่หอดไปที่หอดดิงอ่ะ
โอ้
โอ
ย้สมอยากมานี่ล่ะเนาะ
สัตว์เว้า สัตว์เว้าม่วนเนาะ <laughs> อย่าเฮ็ดแนวนั้นติลูก
แบบว่า พอมวนเนาะ โอ้อีหล่ะขึ้นฮอดยาหลายๆบ่
ได้
โอ้ ปูด้วยจ้ะ
ปูกับที่หอด
ปูก็คิดฮอด อืออันนี้มัน
ม่วนแห้งบ่มาพี่
ตอนใหญ่ ตักออก
ม่วนแห้งบ่
กล่องใหญ่
ใครอยากเอาลง
เผาก่อนนี่จักหน่อยทาน้ำโพดก่อน
เปล่าก่อนหม้อมันเดือดก่อนนี่แหละ
เจ้าหามเบา
อืมหม้อเดือดก่อน
เออบ่เว้าก็บ่เว้า
เจ้าหามหามเบา
อืม
อืม
ทาหม้อโพดก่อนพี่น้อง
เจ้าหาม
หาหม้อ
เอากบใส่
ใส่กบใส่
เอามาคือสีใส่
นี่จะเอาเฮ็ดใส่ลูกเอาเฮ็ดใส่ก่อน
เอาหมกบวบใส่
ใส่พร้อมกันด้วยบ่
อืมเอาหมกบวบใส่ก่อน
เอาบวบใส่จ้ะ
ไอ้ลองหมกบวบมาใส่
ไหนป้าเอาบวบมาถอกใส่ลูก
บวบเอาบวบเทใส่
ถอกใส่โดดลูก
เทใส่เลย
โอ้หลานซอยหญ้าเด้อมื้อนี้เด้อ
ร้านก็อยากซอยยาพุ่นพุ่นอ่ะ
ม่วนน่ะ ป้า
เฮ็ดอันนี้ก่อนบวก
บวบมันเปื่อยไปได้ล่ะมันนั่นเปื่อยได้ล่ะ
โอ้เฮ็ดอันลงรถ
เฮ็ดลงเลย
ว่ามันแกงมาใหม่แกงรวมนี่
แกงหน่อไม้แกงรวมมิตรเอาลูกโดดใส่น้ำเนาะ
ใส่เบิดอันดูโดดไปเลยเออ
ลูกโดดก็ใส่
นอนน่ะเอาลงรถนะหางมันค่ะ
หางใส่แล้วบ่
ลงรถเออ
เออ
อ่ะใส่รถอ่ะ
จะเดินมาซะ เอาไว้ก็พอกระเทิน
ไว้กระเทินเนาะ
เฮ้ย
จากบ่เบิด พุ่นน่ะโอ้ยแกได้สิกินเบิดดิล่ะ
แกงหน่อไม้มาเด้อพี่น้องเป็นตาแซ่บขนาด
อืม แกงหน่อไม้สูตรนครพนม นี่ล่ะ ปั่นสาวลาวใต้กิน
โอ้ย
นี่ล่ะอีหล่ะสาวลาวใต้
หลานสาว บ่ทันได้เกาผมอ้าวอ้าว
ค่อย
<laughs> จักหน่อยตกแล้วฮะ แซ่บบ่ลูก
เพื่ออีกคนเพื่ออีก
เจ้ามักอยู่บ่แกงหน่อไม้
มักอยู่บ่แกงหน่อไม้ล่ะ
มักโอ้
แล้วมักแกงหน่อไม้บ่วะ
หาเฮ็ดสุกพี่น้อง
สุก
ข้าวเดียวก็ได้กิน แกงหน่อไม้แซ่บเด้มื้อนี้เนาะ
แซ่บขนาดปลาแดกใส่ ปลาแดกใส่
แซ่บ
ใส่เครื่องปรุงลงไปน้ำปลาแดก อืม
ทางนี้แกงหน่อไม้เพิ่นสิใส่ น้ำปลานำ
ใส่ปลาด้วยใส่กบ
น้ำปลา แป้งนัว
แกงใส่ ใส่หลายๆแซ่บหลาย ใส่น้อยๆแซ่บน้อย
บ้านเราใส่แต่ปลาแดก
เอาละ
หมอ
ทางฝั่งลาวสิใส่แต่ปลาแดกกับแป้งนัวเด้อพี่น้อง
เป็นหลายหลาย
แล้วก็น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
เอาน้ำตาลมาสิสายปาน
แกงหน่อไม้ เอาน้ำตาลมาให้ย่าแหน่ลูก
น้ำตาลมายาวไว้ แล้วเอาน้ำตาลอยู่บ่นั่นน่ะกระปุกฟ้าดำๆน่ะ
บ่ใส่นะน้ำตาล
สีดำหั่นลูกกับฟ้าสีดำ
จ้า
เออ
เออเก่งแต่ว่า
โอ้จักความเฮ้ย ใส่ได้เด้อเด้นี่เฮ
เออตั้งใจใส่เด้อ
้ยฟู
เก่ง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 
กาว่า กาว่าสิปรุงต้องใส่อันนี้
ใส่หวานจักหน่อย
จะใส่หลายๆน้ำมัน
คือลางคนมันก็บ่มักหวานเนาะ
ให้มันหวานอยู่แล้วใส่หลายๆ
เออจริงๆค่ะหน่อไม้สังไฟ
เพราะว่าทำไม
เป็นเบา
มันหวาน
สังไฟมันหวานล่ะ
หวาน เป็นเบาหวานให้ใส่น้ำตาลเลย
ลืมลืม
จ้ะ
แกงหน่อไม้ญี่ปุ่นเขาเจ้าบ่ใส่ด้วยน้ำตาล
ใส่แล้วเนาะมันจัง
ใส่คือกันใส่น้อยหนึ่งให้มันตัดเค็ม
หน่อยนึง มันจังกลมกล่อม
แต่บ่ได้ใส่ให้มันออกหวานหั้นนะใส่ให้มันตัดเค็มซื่อๆ
ผักนี่จะเป็น ผักกะแยง ผักกะแยงเอามาแตะนามาปลูกไว้น่ะเนาะ
ใส่ลูกจากกระบอก
ขายแต่เก่า
กะแยงนา
นี่รอสุกเนาะพี่น้อง
จะเป่าใส่เนี่ย
สุกแล้วก็ใส่ผักกะแยง
แต่มันมันใส่ตรงมันบวกมันก็ก่อน
สุกซะก่อน บวบสุกซะก่อนจังเอาผักกะแยงใส่
ต้องบวกบวกเนี่ยปรุงใส่ก็แย่งสิ่งไปหมดหรอก
คนเสียเอาใส่ให้
เออล้างเอาใส่ให้
โอ้ยเราจะผักกะแยงใส่อันนี้ใส่
ซัก
เออกำใส่ลูกเออ
แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยใส่ปานซอย
โอ้เก่ง
ใส่ปานซอยหญ้าเก่งขนาด
อื ม เอาผักสะแงง
อ๋อ
ผักกะแยงนา
มันได้มันได้เฮ็ดแนวกินเนาะ
อีหล่ากินบ่ลูกแกงหน่อไม้
กินบ่อยล่ะ
กิน
กิน
ผมบ่มัดผมอาบน้ำแล้วมัดผมเลยแม่เนี่ย
กิน เออมัดให้ได้แม่
ผมปกหน้า
อาบน้ำแล้วมันต้องมัดผมมัน
ผมมันยังบ่แห้งเด้มันมัดบ่ได้เด้
มันบ่แห้งจะมัดผมมันเป็นได้
อ๋อโอ้ย
ผม
อ่ะพอ เอาซิมกันเด้อ แล้ว นะ
แม่มันเฮ็ดให้กินบ่อยากสุกเลยอย่าสิฟ้าวเลย
อืม
เฮ็ดนั่น
หูเปื่อยแล้วนะอะไรเนาะ
แซ่บแหละ
อืมแซ่บละ
มาเชียร์นะเจ้าให้พ่อมาซิมก่อน
เอามาชิมดูปู ตามพอดีผุนร้านกำลังแต่ง
พุ่นอ่ะ
โอ้ร้านแต่งโอ้สายป่านนี่มันเก่งโอ้ลูก
เก่งแต่ว่า
จริงค่ะว่าเต็งพระเขาซอยแม่
บ่ได้บอกแต่พระเขาเนาะ เก่งตัวใหญ่บุตรนี่
เออเก่ง เอาช่วยลูก
นี่ แล้วแกเครียดอีกแล้ว
แป้งบ่เคยแต่งพระเขาซอยกูเด้
ฮะ แล้วแกเครียดอีกแล้ว
เอาแป้งบ่เคยแต่งพระเขาซอยปูเด้แซ่เลย เฝ้าไปจะถึงซิมกัน
เอาถ้วยใหญ่เด้อเด้อ บ่บ่แม่นลูกเอาถ้วยก็ดีซะ
กลางบอก
ใส่ใส่อันนี้โดดตักใส่กระมังนี่
ออกมา เจอได้กระมัง
ใส่อันนี้
มันจะเย็นไว้
เออ
ตัวแบะนะพี่อันแบะพี่
อืม
พี่พี่เด็ก
นี่ต้นต้นแบน
พี่ลูกได้แล้วบ่เอาออกมาหรอก
โอ้ยมันบ่พอเด้แม่มึง
ได้แล้วเอา
จืดเป็นบ่
เอามาใส่
อืม
มาแล้วเอาผงชูรสมา
กินสามเทื่อเลย
รสชาติบ่ได้มี
เรื่องของเขา
เอายัง
อืมมันบ่คักเห็นบ่มันบ่คัก
เอ อเพิ่นบ่เก็บกดนะเติมปู
เข้ม
ต้องเชฟ
เติม
เด็กเข้มเด็กเข้ม
ส่วนหลายจะเป็นพ่อเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ยส่วนหลายพ่อมักเฮ็ดกับข้าวเนาะ เฮ็ดซอยกันกับแม่หั่นแหละ
ว่ามาว่าอีละมาไปลุกอีสังขารนี่
เข้มมันเข้ม
บ่นะ นี่ลุก
เข้มเขาต้องใส่รสตัดกับน้ำตาล แม่มึงใส่รสดีบ่นี่
ใส่รสดีน้ำติบ่ใส่นะรสดี
มันคือเด็กเด็กเข้มบ่
อันนี้อยู่อันหัวตู้เย็นหั่นเด้
อิหยัง
อันน้อยหั่น
มันเข้มจาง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 
เค็มบ่ เกลือมันละลายบ่จากพอ
มาอะไรไม่ได้ใช้
อืมพอบัดนี้
คักแล้ว
อืมพอ สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ตะเกียบไม่ได้ใส่หรอกไม่ตะเกียบไม่ได้ใช้ ใช้เสียงช้อน หัวใหญ่
ว่าสิแกงหน่อยว่าจะเต็มหม้อ
ใช่
เอากระมังมา ตักใส่กระมังแล้วมันเย็นไว้
นี่ดิ
ซ้อนไปซ้อนมันโลด
นี่ดิกะมัง
เนาะ
อือ อุ้ย มาลูกอ่ะ เออเก่งหลาย ใช้ป่านเก่งมากเลย อ่ะพี่น้อง
อ่ะ
บาทเท่านี้ ได้เวลาปรุงแต่งแล้ว
แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องกินแน่ โอ้
แกงหน่อไม้
โอ้สายป่าน จัดบ่วงให้ปูแม่ย่า
น้องแป้ง ใช้กลางกับยูครบพี่น้องมันครบครบครอบครัวเลยพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีจ้ะ
ไปติดโทรศัพท์ป่ะ
กินข้าวแลงนำกันจ้ะ
โอ้
เก่ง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 
เก่งเก่ง
มาใส่กลางยามมานั่งพี่
กินข้าวลงมา
ไปตีโทรศัพท์
ไปย่างแหละ
มันเสียงดัง
ดู
เอาไหมจ๊ะ มามามา
มาเอิ้นปูมาเข้ามา
เดี๋ยวเด้อ พอยังอันนั้นอยู่ลงมือแล้ว
พ่อปิ้งปลาแห้งอยู่พี่น้องเอ้ย
พอปิ้งแป้งแห้งวะค่ะ
อืมปิ้งปลาแห้งให้ มันบ่แล้วนะเราอะ นี่ต้องมีแนวเก็บนะจังหน่อย
ขาพ่อกันดิ
เห็นอยู่บ่ล่ะ เออเห็นอยู่
นี่
สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย แกงเอาใหม่มื้อนี้
หวานไหมเนาะ
มาแล้ว คุณแม่นี่ชอบทำกับข้าวหวานมากเลยนะ
หวานบ่หวานหน่อไม้บ่
หวานหน่อไม้หวานอันนี้
แล้วมาบ่นว่าเป็นเบาหวานเนี่ย นี่ยังมาพี่นะยังมาพี่
บ่นั่งใส่
เนี่ยพ่อ
พ่อนั่งหันก็ได้พ่อนั่งหันเออ
นี่บ่แม่
กินปลาแห้ง
ใส่แห้ง
อืม
ปลาแห้ง โอ้
ใส่กลางเอิ้นพี่น้องกินข้าวนะ
เป็นพี่น้องกินข้าวนะหวัดดีป้าลุงกันที่
สวัสดีครับ
เออ
เออ
อันนี้นะพี่น้อง
กินข้าวครับพี่น้อง
ใต้กลาง
ไม่เห็นหน้าจักเที่ย
สวัสดีจ้ามาจ้ากินข้าวพี่น้อง
อืม บ่ได้เห็นหน้า
เรียกลายเพิ่นบ่ค่อย
ใส่กลางบ่ค่อย
กินข้าวพร้อมกันก็เทื่อ
เอา ของดาจะเอาหยัง
ใช่สาม
อืมกับตัว
เอาตัวหน่อยน้องน้อง
เอาหยัง เอาหยัง
ซื้อหยัง
บ่น่ะมันท้าไปเส้นนี้ด้วยท้าจะกลางรถลูกเออ
อันนี้บ่แม่นบวงเด้ บวง
กินเลยกินเลยกินเลย
อ่ะ
มาเด้อพี่น้องไว้กินข้าวมื้อนี้ลูกหลานซุ่มๆกันมื้อนี้
บวงใหญ่
ครับกินข้าวนำกันมื้อนี้เออ
แนวแซ่บพี่เนาะ แกงหน่อไม้
อืมเอา
อาหารพอมากินไหม
เอาหนึ่งไปเออ
กินยามได้ก็แซ่บคือเก่า
แล้วปานก็มัก
หวานเหรอ
กินบ่เปิด
หวานบ่มัก
หวานหน่อไม้พี่น้อง
กินบ่เปิดแม่นหน่อไม้
อืม
กินยามใดแซ่บยามนั้น
ทำไมตำบักหุ่ง
หน่อไม้ตำบักหุ่ง
หลากินเองบ่
ตอนแรกว่าจะซื้อปลานี่มากินน้ำ
บ่ลูก อืมอย่าไปพูดอย่าไปพูดมือไม่ยังพูด
ซื้อตัวสดมาปิ้งหนนะ ร้อยสามสิบ ไม่กินหรอกไปแห้ง
หิวข้าว
ข้าวเอาเรื่องกินนะเข้ามาเลย
ข้าวใส่เหรอ
มันบ่มักกิน
อ๋อ
มามาตักเอา
เดี๋ยวจะมา
ไปย่าง
แล้วตักเอาบ่
เออ
แล้วแม่ตักให้นะ
เออตักใส่หั่นละนั่ง
อืมตักให้
เราแค่จังเย็นนะ เออมันต้องเย็นกัน
เอาถอยออกมาแน่ อยากออกแน่
กินมาในลูกกิน
เอาบ่มักบ่
อืมเฮ็ดใส่หั่นนะเฮ็ดใส่นี่นะอืม
บ่มักบ่มัก
มันบ่มากไหม
มันก็มากมาพอสิกิน
เออหั่นละ
เอา
ไม่ต้องใส่
ไป
ตามใจมัน กินกินบ้านเนี่ย
กินลูกเด้อ
มื้อนั้นกินเชฉวนบ่ มื้อนี้กินแกงหน่อไม้
ลาบ่กินบ่ปลาแห้ง
มื้อ มื้อนั้นอาหารจีนบ่
อืม
มื้อนี้อาหารอีสาน
ปลา กินบ่ปลาแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเผลอนี่เดี๋ยว จังมือเดี๋ยวเผลอเนาะ
กินบ่ปลาแห้ง
เผลอเอาแบบ
ปลาแห้งกินอยู่บ่
เอาแบบมือแม่ป่าขาง่วละเอาเนื้อสดๆมาต้มเลย
ปลาบานเด้ โอ้บ่มักบ่มักปลา
เนาะ เอามือแม่ป่าขาเนื้อดีกว่า
บ่มักเนื้อปลาแกงปลา
อืม
โอ้ยต้อง
มืออะไรละขานะไปเอาคอมาโหลด
มากินตำบักหุ่งแกงหน่อไม้เลย
โอ้บ่ต้องหอดแม่ป่า ยังยกเหมือนกันขาคู่มือกัน
จะอยากมันเลย
อืมปลาสดคู่มือกัน
ต้องจะไปเอาเนี่ยมาสอบมาเฮ็ดกินกับเนื้อเนาะ
เดี๋ยวมาตาผ่านกล่อง
อืมเอาเนื้อครับเอากระดูกมันมาต้มมันจะนัว
อืมป่าก็ได้ไอ้ป่าไอ้ตัวแล้วก็ขาย อาทิตย์ทีนึงทีนึง
อืม เอาอีกแล้วพี่น้องว่านี่
ตกสองหมื่น
แบบพี่น้อง
มันจะตกลงอีกบ่ยัก
บ๊ายบายปลาลุงนะเบิ่งค่ะ
บ๊ายบายปลาลุงเลยเหรอ
มันมันมีเห็ดใส่มันแซ่บ
ปาน
มันครบแน่มื้อนี้
หวานแล้วก็
มันแซ่บมันกรอบ
ไปปาน บ๊ายบายปลาลุงเลยลูกเร็ว
เอาพอแล้วเนาะพี่น้อง
ปากยังปากยัง
คลิปนั้นยาวแล้ว
คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
คลิปยาวละอืม
บ๊ายบายเด้อขอตัวกินข้าวก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากมาเป็นกำลังใจให้แม่ย่าในเด้อเพื่อนพี่น้อง
จ้า
บ๊ายบาย
กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าคลิปนี้ก็จบสมิเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ยาเสร็จป่านเนี่ยเนาะ
บ๊ายบายด้วย
เรียกจ้าเราบ่อยู่
จ้าหรอบ่
จ้า